สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าบ่มีคลิปลงไปหาเก็บเล็มคลิปเก่าตั้งแต่ตอนเมือบ้านหญิงเอ้ยมาหาโพสหาตัดต่อพากย์ส่งพากย์เสียงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มาจ้ามากินอุกะปูนำกันจ้ากะปูอันนี้เอามาแต่ไสวะติมันลงตรงแม่หญิงพอฉันไปเฮ็ดตรงไว้อยู่กลางทงนาหุ่นลงตรงเทื่อละคุเว้าก็เว้าเถาะกะปูนี้ได้แจกพี่แจกน้องแจกไทบ้านไปกินโพดโพมันหลายอันนี้แหละเนาะเพิ่นว่าบ้านเฮามันอุดมสมบูรณ์อีหลีดิกะปูจักลังไหลมาแต่ไสแม่หญิงลงตรงเทื่อละคุละถังหลานสาวฉันน้องมีหน้าเสื้อสีม่วงๆนี่นางก็มากมากได้หญิงกินสุขาบก็ได้คันว่าอุกะปูจ้ำข้าวเหนียวนี่นางมักเบิ่งโลดแหนกามกะปูเอ้ยเพิ่นก็เล่นแต่ iPad อย่างเดียวเลยอีอ้วนของเฮาแกล้งอ้วนพร้อมนี่เขาเจ้ามากินเด้ออุกะปูนี่แม่เพิ่นก็แกะให้อันนี้ฉันเสริมหน่อไม้ไว้เด้อหญิงต้มไว้ถ้าแกงเมื่อกรุงเทพเบิ่งโลดได้เป็นกะละมังแนวกินอยู่บ้านเฮาบ่อืดบ่อยากบ่ได้ซื้ออยากซื้อกินอีหยังดิหญิงโพดว่ามันอุดมสมบูรณ์แฮงบ้านเฮาเว้ามาแล้วพากไปก็คิดฮอดบ้านไปเนาะจ้ะกะปูมีแต่โตใหญ่ๆอุหัวมาผงชูรสอีหยังก็บ่ได้ใส่มันหันแซ่บหันนัวโลดแม่หญิงเอามาคุยคำเข้าแบบนี้โอ้ยจะแม่นแซ่บหลายเด้อนี่แหละจ้าชีวิตการเป็นอยู่ของครอบครัวชุมสันหน้าบ้านก็ไว้ขายของขายก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งหลังบ้านก็เอาไว้กินข้าวเว้านัวหัวม่วนกันกับครอบครัวเนาะจ้ะมันต้องย้ายมากินทางหลังบ้านแม่หญิงถ้านั่งกินอยู่ทางหน้าคนมาซื้อของหลาย มันวุ่นวายทรายผงก็เลยเฮ็ดกระต๊อบเพิงมาแงนออกมาข้างบ้านมาไว้ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ากินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบนี้แหละไฟก็ต่อออกมาไว้ถ้านั่งกินข้าวยามตอนแลงเนาะจ้ะหม้องนั่งนี่ก็บ่แม่นเถียงนาเด้หญิงเอาเตียงไม้มาต่อกันแล้วก็เฮ็ดกระเทิบออกมาข้างๆบ้านยามคนมาซื้อเขาก็บ่เห็นอยู่หน้าบ้านเขาก็ฮ้องมาใส่เลยมาซื้อของแน่ก็ฟ้าวแล่นไปหน้าบ้านแล้วบัดนี้ไปขายของ ลาพักร้อนเมื่อพักผ่อนอยู่บ้านห้าหกมื้อบ่ได้เบิ่งฮอดวันที่วันหยังพี่น้องเอ้ยลืมฮอดมื้อฮอดเว็นเวลาผ่านไปเร็วเร็วใช้ชีวิตแบบ slow life บ่ต้องรีบร้อนตื่นขึ้นมาบ่ต้องฟ้าวฟั่งไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ต้องจำกัดเรื่องเวลาใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆโคตรมีความสุขเลยลืมฮอดมื้อฮอดเว็นผ่านไปละห้าหกมื้อเร็วเร็วบัดมาทำงานอยู่กรุงเทพนับมื้อนับเว็นตื่นเช้ามาก็นับแล้วปานใดสิเที่ยงเที่ยงแล้วก็นับแล้วปานใดสิแลงนับมื้อนับเว็นฮอดสิ้นเดือนฮอดวันที่สิเมือบ้านเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนาะจ้ะมันช่างแตกต่างกันอีหลีการใช้ชีวิตคือฮอดบ้านปานนี้คือบ่เมือเล่นบ้านดุดุซั่นโอ้ยก็เมือบ่ได้ดุแล้วเนาะหญิงเอ้ยการเดินทางไกลแฮงพันกว่ากิโลเราไปกลับเมื่อยล้าแฮงจ้ากับการเดินทางนี่ใส่สิค่าน้ำมูกน้ำมันอีกเมิดหลาย เมื่อดูดูก็บ่ไหวเด้อคือฮอดบ้านก็ได้ก็ได้แต่คือฮอดอยู่นี่แหละหญิงเอ้ยหยุดยาวๆหลายมื้อเมื่ออยู่บ้านพุ่นแหละจ้ามันจังคุ้มเมื่อ สองสาม มื้อหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็บ่ไหวดอกค่าน้ำมันมันแพง เฮ็ดจังใดได้สถานะการเงินในกระเป๋าตอนนี้ไปได้ไกลสุดก็แค่ปากซอยนี่แหละพวกเธอเอ้ยอย่าให้เว้าหลาย เขาก็ได้กินตำบักหุ่งกับต้มมาม่าอยู่ช่วงนี้โพดโพบักโม่บักแตง กัดฟันอดทนสู้ไปนี่แหละหญิง ซ้ำฮอดปีใหม่ ปีใหม่ก็ได้หยุดยาวเมือบ้านแล้วจ้า ก็สิได้ไปเติมพลังชีวิต แล้วก็มีพลังกลับมาสู้งานต่อคือเก่านี่แหละจ้า เฮ็ดวนไปอยู่แบบนี้แหละ <laughs> จักมื้อใดจั่งสิรวยเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาฝอยมาเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละ พอหอมปากหอมคอ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมเบิ่งแยงกัน กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันทุกคลิปเนาะจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า มากินอุกะปูนำกันแซ่บๆ เด้อ